ครับฮัลโหลครับเรียนไปยัง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ หัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องสื่อมวลชน ที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ครับ ในฐานะ ตัวแทนเครือข่าย เกษตรกรผู้ไร้ที่ทำกิน จังหวัดชุมพร ซึ่งมีประมาณ 4,749 ราย วันนี้เรามีวัตถุประสงค์นะครับในการมาที่ส่วนราชการแห่งนี้3 เรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือ เราต้องการยื่นหนังสือ ถึงท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐา ทวีสิน ผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ให้เร่งรัด ดำเนินการนำที่ดินป่าสงวนแห่งชาติ ป่าสลุย รับรอบซึ่งอยู่ในเขตอำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร2 แปลง แปลงที่หนึ่ง 9,000 กว่าไร่ แปลงที่สอง 19,800 กว่าไร่ ซึ่งที่ดินทั้งสองแปลงนี้ รัฐบาลได้อนุญาต ให้ บริษัทวิจิตรภัณฑ์ เข้าไปทำประโยชน์ และอยู่อาศัย มีสัญญา 30 ปี ซึ่งครบกำหนดแล้ว ตั้งแต่เดือนมกราคม 2558 ทั้งสองแปลง วันนี้ปี 2566 แล้ว รัฐบาลเอง ยังไม่มีความชัดเจนในที่ดินทั้งสองแปลงนี้ 4,749 ราย ไม่มีที่ทำกินนะครับเอกชนยังสามารถ ทำประโยชน์ในที่ดินแปลงนี้ได้ถามว่าเขาผิดไหม เขาไม่ผิด เพราะปัจจุบันเนี่ย เขาก็อยู่ในพื้นที่นี้โดยชอบด้วยกฎหมาย เพราะศาลปกครองนี่คุ้มครองเขาอยู่ คุ้มครองจนกว่า กรมป่าไม้ โดยมติครม.จะมีคำสั่ง ซึ่งพวกเรามองว่าระยะเวลา8 ปีนี้นานพอสมควรแล้ว พี่น้องเราที่ต้องการ ประกอบอาชีพ แต่ไม่มีที่ดิน ก็รออยู่นะครับอันนี้คือ วัตถุประสงค์แรกของการมาใน ครั้งนี้ วัตถุประสงค์ข้อที่สองก็คือ อยากขอความเมตตา จากท่านนายก เพราะเป็นนโยบายของท่านนายกเอง คนไทยต้องอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี มีที่ทำกิน และมีความสุข เข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติได้ โดยไม่มีความเหลื่อมล้ำ ซึ่งวันนี้พวกเรามองว่า ยังเกิดความเหลื่อมล้ำ ในหมู่คนไทย โดยเฉพาะคนจนๆ8 ปียังไม่เข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติซึ่งเป็นทรัพยากรของคนจังหวัดชุมพร คนจังหวัดชุมพรน่าจะได้ใช้ประโยชน์ในทรัพยากร ที่ดินทั้งสองแปลงนี้ นี่คือวัตถุประสงค์ข้อที่สอง วัตถุประสงค์ข้อที่สามนะครับพี่น้องสื่อมวลชน นะครับขอท่านเป็นปากเป็นเสียงให้เราด้วย สืบเนื่อง จากการขออนุญาตเข้าทำประโยชน์ ของบริษัทวิจิตรภัณฑ์รอบที่สองนี้อีก30 ปี บริษัทวิจิตรภัณฑ์ได้ขอลดพื้นที่ ในการเข้าทำประโยชน์ โดยคืนพื้นที่ทั้งสองแปลง ให้กับกรมป่าไม้ รวมแล้ว 5,804 ไร่ เพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่ป่า ตามนโยบายรัฐบาลในขณะนั้น 5,804 ไร่ ที่บริษัทวิจิตรภัณฑ์คืนให้กรมป่าไม้นั้น มีต้นปาล์ม น้ำมัน อยู่เต็ม ทั้ง 5,804 ไร่ นะครับพี่น้องสื่อมวลชนลองคำนวณดูที่ดิน 5,804 ไร่ คูณด้วยมาตรฐาน ไร่ละ22 ต้น เป็นต้นปาล์มทั้งหมดกี่ต้น ผลผลิตเฉลี่ยปาล์มน้ำมัน ไร่นะครับ ต่อไร่ต่อปีเท่ากับ3 ตัน พี่น้องคูณดู ถ้าราคาปาล์มในขณะนี้ กิโลละ5 บาท ตั้งแต่ปี 58 จนถึงปี 66 ทรัพย์สินของพี่น้องชาวจังหวัดชุมพร เสียหายไปเท่าไหร่ เราไม่ได้กล่าวหาว่าใครได้รับประโยชน์จากที่ดิน 5,804 ไร่ แต่เรามองว่า คนจังหวัดชุมพร เสียประโยชน์ ซึ่งประโยชน์ส่วนนี้ น่าจะเป็นประโยชน์ของคนจังหวัดชุมพรนะครับหน่วยงานผู้รับผิดชอบ น่าจะมีงบประมาณในส่วนนี้มาพัฒนาจังหวัดชุมพรของเรานะครับอันนี้คือประเด็นที่สาม ที่อยากจะเรียนว่าท่านผู้ว่านะครับไปถึงท่าน นายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ว่าท่านเพิ่งมารับหน้าที่ที่นี่เป็นพ่อบ้าน เรื่องราวในอดีตท่านอาจจะไม่ได้รับรู้รับทราบเพราะไม่ได้ผ่านหูผ่านตาท่าน แต่ในฐานะ ที่ท่านเป็นพ่อบ้าน วันนี้ ลูกของท่าน 4,749 ราย เดือดร้อน ไม่มีที่ทำกิน อยากได้ที่ทำกินกับเขาบ้าง เห็นเขาปลูกทุเรียนราคาดีกิโลละ150 บาทกิโลละ200เขาก็อยากมีโอกาส เขาก็อยากมีโอกาสเหมือนคนอื่นเขาบ้าง แบ่งที่ดินให้เขา5 ไร่10 ไร่ให้เขาได้มีโอกาสประกอบอาชีพมีสวนทุเรียนเหมือนกับคนอื่นเขาได้มั่งไหมอันนี้อยากฝากนะครับไปถึงท่านนายกที่ดินทั้งสองแปลงนะครับ 19,000 กว่าไร่ 19,835 ไร่หนึ่งแปลงนะครับอีกแปลงหนึ่ง 9,300 กว่าไร่ รวมสองแปลงเนี่ยเกือบ 30,000 ไร่ ท่านทั้งหลายนะครับพี่น้องสื่อมวลชนลองคิดดู ถ้านำมาจัดสรรปันส่วน แบ่งให้กับพี่น้องเกษตรกร คนละ5 ไร่ คนละ7 ไร่ ความเดือดร้อนของพี่น้องเรา 4,749 รายก็คงจะได้รับการแก้ไขได้บ้าง นะครับทำให้เขามีความหวังว่าเขาอยู่ในประเทศนี้ อย่างมีศักดิ์ศรีเหมือนกับที่รัฐบาลได้ เขียนไว้เป็นนโยบายนะครับอันนี้คือเจตนาที่เรามาในวันนี้ไม่ได้มาก่อกวนสร้างความวุ่นวายสร้างความเดือดร้อนรำคาญใจให้กับ ผู้หนึ่งผู้ใดหรือหน่วยงานหนึ่งหน่วยงานใดแต่เรามาในฐานะคนจังหวัดชุมพรที่ทราบถึงปัญหาของพี่น้องเราเองและแจ้งผลการดำเนินการให้พวกเราด้วย เราจะมาติดตามเรื่องนี้ วันนี้เราเป็นตัวแทนเครือข่ายคนไร้ที่ทำกิน 4,749 รายนะครับมากัน10 กว่าคน แต่โอกาสหน้า นะครับหากมีโอกาส ได้มาที่นี่อีกสักครั้งหนึ่งเรียกว่าป่ากรมหลวง นะครับ ใคร รับประโยชน์อยู่ นะครับในปัจจุบันนี้ ระวังให้ดี นะครับ มีประเด็น 5,800 ไร่อยู่ด้วยหรือเปล่านะครับแต่เหนืออื่นใดก็คือที่ดินของบริษัทที่ เราก็คุ้มครองเขา เพราะฉะนั้นศาลก็เลยบอกว่าคำสั่งคุ้มครองเนี้ย จะมีผลสิ้นสุดนับ10 วันตั้งแต่ ถ้าเห็นวันไหนแล้วก็แจ้งเขา คำสั่งคุ้มครองนี้ก็จะ หยุด10 วันที่เขาได้จับถ้าให้เขาต่อก็โอเคก็ต่อไป แต่ให้หยุดถือว่าเป็นข่าวดีนะครับเพราะว่าทราบจากท่านนายกโต้ ท่านผู้ว่านะครับว่า กรรมาธิการก็กำลังจะ คุยเรื่องนี้อยู่พอดีนะครับวันนี้ผมเลยถือโอกาส ในฐานะตัวแทน เกษตรกรที่ไร้ที่ทำกินจังหวัดชุมพร 4,749 ราย มีความประสงค์นะครับอยากให้ท่านนายกรัฐมนตรี โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเนี่ยครับเป็นคนนำข้อมูลข่าวสารความเดือดร้อนของพวกเรา ให้พิจารณานะครับนำที่ดินป่าสงวนแห่งชาติ ป่ารับร่อและป่าสลุย ซึ่งอยู่ในเขตตำบลรับร่อ และตำบลหนองเจริญอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร ซึ่งบริษัทวิจิตรพันธ์เป็นผู้ได้รับอนุญาต และหนังสืออนุญาตดังกล่าวได้หมดอายุแล้วตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม 2558 และวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2558 นะครับที่ดินทั้งหมดมี2แปลงนะครับ เกือบ 30,000 ไร่ เครือข่ายเกษตรกรผู้ไร้ที่ทำกินจึงขอความเมตตาท่านได้พิจารณานำที่ดินดังกล่าวจัดสรรให้กับผู้ยากไร้ที่ทำกินได้เข้าทำมาหากินตามนโยบายรัฐบาลเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับประชาชนให้มีความสุขมีความอยู่ดีกินดีมีอาชีพสร้างรายได้และสร้างความสุขให้กับประชาชนต่อไปนะครับจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาเราทราบดีว่าเรื่องราวเหล่านี้ ไม่ได้เกิดขึ้นในสมัยท่านผู้ว่าคนปัจจุบัน แต่เราเชื่อในความเป็นพ่อเมืองของท่าน วันนี้ ลูกของท่าน 4,749 คนกำลังได้รับความเดือดร้อน ผมเชื่อว่าท่านไม่ทิ้งให้ลูกท่านเดือดร้อนครับ
คือท่านผู้ว่าครับจริงๆแล้วเนี่ย ที่ดินที่ทางผู้กองได้นำเสนอตรงนี้ มันก็อยู่ในความเคลือบแคลงสงสัยของคนท่าแซะมานานพอสมควรว่าเดิมเนี่ยมันเป็นสัมปทานของวิจิตรพันธ์ นะครับแล้วก็หมดสัมปทานชาวบ้านรู้อย่างนั้นและหลังจากนั้นก็ว่าทางบริษัทขอคุ้มครองชั่วคราวแต่ก็คุ้มมาหลายปีเหมือนกันและสุดท้ายเนื้อหาสาเหตุมันเป็นยังไงชาวบ้านต้องการความกระจ่างนะครับเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ยังมีที่แน่ชัด แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ครับทางสสพื้นที่ก็ได้เอาข้อมูลไปแล้วแล้วก็เข้ากรรมาธิการ แล้วก็ได้ข้อมูลยังไงก็ได้ชี้แจงให้พี่น้องประชาชนทราบ
ท่านเลยครับรบกวนท่านตอนนี้ท่านไม่มีผู้ช่วย
ไปช่วยชาวบ้านผู้ไม่มีแต่ที่ทำกิน คนจุดบอลยางไปทุ่งขาวไว้ คนที่อื่นมา
เรียกร้องเรื่อง พื้นที่ ช่องว่างในการสัมปทานเนี่ย
ครับ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับ พวกผม ในฐานะตัวแทน เครือข่าย เกษตรกรผู้ไร้ที่ทำกิน 4,749 รายของจังหวัดชุมพร วันนี้พวกเรามายื่นหนังสือถึงท่านนายกรัฐมนตรีผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เพื่อ เร่งรัด แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเราทั้ง 4,749 รายที่ไม่มีที่ทำกิน และเรามีข้อเสนอ ไปยังท่านนายกรัฐมนตรีชี้เป้าที่ดินสองแปลงนะครับซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอท่าแซะป่ารับร่อป่าสลุยอยู่ในเขตอำเภอท่าแซะ แปลงที่1 19,800 กว่าไร่ แปลงที่2 9,300 กว่าไร่ ซึ่งที่ดินทั้งสองแปลงนี้บริษัทวิจิตรพันธ์ได้รับอนุญาตให้เข้าไปทำประโยชน์และอาศัยถึงปี 2558 นะครับเข้าทำประโยชน์มาแล้ว 30 ปี ครบ เมื่อ ปี 2558 ปัจจุบันนี้ 2566 นะครับ 8 ปีแล้วยังไม่มีความชัดเจนในการดำเนินการในที่ดินทั้งสองแปลงนี้วันนี้เราเห็นว่า ความเดือดร้อนของพี่น้อง คนจังหวัดชุมพรที่ไม่มีที่ทำกินยังไม่ได้รับการแก้ไข ทั้งๆที่เรามีที่ดินซึ่งเป็นทรัพยากรของคนจังหวัดชุมพร อยากให้คนทรัพยากรอยากให้คนจังหวัดชุมพร ได้ใช้ทรัพยากร ซึ่งอยู่ในพื้นที่จังหวัดชุมพรบ้างนะครับรัฐบาลเคยประกาศไว้ชัดเจน คนไทยต้องอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีมีที่ทำกินคนจนต้องเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติได้ลดความเหลื่อมล้ำแต่เรามองว่าปัญหาเหล่านี้ยังไม่ได้รับการแก้ไขวันนี้จึงมา นำปัญหาและแนวทางแก้ไขเสนอต่อรัฐบาลนะครับอีกเรื่องหนึ่งซึ่งอยากฝากไว้นะครับกับพี่น้องสื่อมวลชน ช่วยลงไปตรวจสอบกับพวกเราในฐานะเครือข่าย คนไม่มีที่ทำกิน ว่า ที่ดิน ที่บริษัทวิจิตรภัณฑ์คืนพื้นที่ให้กับกรมป่าไม้ ในการขออนุญาตในครั้งที่สองเนี่ยบริษัทวิจิตรภัณฑ์ลดพื้นที่การขออนุญาตลง 5,804 ไร่คืนให้กับกรมป่าไม้เพื่อไปเพิ่มพื้นที่ป่า ตามนโยบายรัฐ วันนี้8 ปีแล้วกรมป่าไม้ไปทำอะไรบ้าง ในที่ดิน 5,804 ไร่ที่ผมพูด และที่สำคัญก็คือ ต้นปาล์ม ทั้งหมด ซึ่งอยู่ในแปลง 5,800 ไร่ซึ่งยังมีผลผลิตเป็นลูกปาล์มอยู่นะครับเฉลี่ย ผม ไม่ได้คำนวณออกมาเป็นตัวเลขนะครับไร่หนึ่งเนี่ยปลูกปาล์มได้22 ต้น 22 คูณกับ 5,804 ไร่เป็นต้นปาล์มเท่าไหร่ครับ ต้นปาล์มไร่หนึ่งอ่ะเฉลี่ยแล้ว1 ปีให้ผลผลิต3 ตัน นะครับ คำนวณออกมาเป็นตัวเลข8 ปี เราสูญเสียประโยชน์เหล่านี้ไปเท่าไหร่ครับ ถามว่าวันนี้ เราไม่มีที่ดินให้กับเกษตรกรนะครับยังหาไม่ได้ทำไม่ทันแต่ถามว่าให้โอกาสเขาได้ไหม คนจนๆออกใบอนุญาตเก็บของป่าให้เขาได้ไหม เพราะต้นปาล์มที่อยู่ในแปลง 5,800 ไร่วันนี้เป็นของป่า เพราะศาลปกครองไม่ได้คุ้มครองเขาไม่ได้คุ้มครองที่ดินแปลงนี้ที่ดินแปลงนี้เป็นของกรมป่าไม้แล้วเพราะฉะนั้นลูกปาล์มก็คือของป่า ออกใบอนุญาต ให้พี่น้องเราจนๆเนี่ย เข้าไปเก็บของป่าใน 5,800 ได้ไหม นอกจากเขาจะได้มีรายได้แล้ว เขายังจะช่วย ดูแล เป็นปากเป็นเสียงแทนรัฐบาลป้องกันการบุกรุกยึดครองพื้นที่นะครับของกลุ่มบุคคลต่างๆได้อีก ที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ของคนจังหวัดชุมพรแต่วันนี้ ถามท่าน นะครับในฐานะสื่อมวลชนท่านเคยได้รับรู้เคยได้ยินเรื่องราวเหล่านี้จากใครบ้าง ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นผู้แทนประชาชนเคยเอาเรื่องราวเหล่านี้มาพูดบ้างหรือเปล่า ผมไม่ได้เสือก แต่ผมเกิดที่จังหวัดชุมพร ผมเห็นใจคนจังหวัดชุมพร เขาเดือดร้อน เราก็อยากให้เขา ได้มีที่ทำกิน ว่า ความเดือดร้อนของเขา มันจะได้ลดน้อยถอยลงนะครับท่านผู้ว่าท่านราชการจังหวัดชุมพรท่านนี้ ท่านไม่ได้รับรู้เรื่องราวเก่าๆในอดีตเพราะท่านไม่ได้ มันดำเนินการ ไม่ใช่ในช่วงสมัยที่ท่านเป็นผู้ว่าแต่ในความเป็นพ่อบ้านพ่อเมืองนะครับลูกท่าน 4,749 คนเนี่ยเดือดร้อนไม่มีที่ทำกินผมว่าไม่มีพ่อคนไหนนะครับที่จะใจดำปล่อยให้ลูก ต้องตกระกำลำบากวันนี้เลยมาหาท่าน เพื่อให้ท่านเป็นตัวแทนพวกเรานะครับนำเรื่องราวเหล่านี้เสนอต่อท่านนายกรัฐมนตรีและ ผมในฐานะเครือข่ายร่วมกับพรรคพวกทีมงานก็คงจะมีโอกาสนำเรื่องราวเอกสารต่างๆเหล่านี้เสนอต่อกรรมาธิการนะครับสภาผู้แทนราษฎรและอาจจะไปยื่นหนังสือนะครับติดตามทวงถาม กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในโอกาสต่อไปขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนมากนะครับที่ให้ความสนใจนะครับและก็ขอความเมตตาให้ท่านนำข้อมูลข่าวสารปัญหาความเดือดร้อนเหล่านี้ของพี่น้องประชาชนนะครับส่ง ถึงมือของผู้มีอำนาจในการพิจารณานะครับช่วยกันเป็นปากเป็นเสียงรักษาผลประโยชน์ของคนจังหวัดชุมพรเพื่อคนจังหวัดชุมพรครับขอบคุณครับ